สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็คั้นหน่อไม้ส้มแล้วก็เลยให้ใส่ขวดพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดขวดใหญ่ดอกพี่น้อง เฮ็ดใส่ขวดพลาสติกไว้พี่น้องกะว่ามันนั่งค่อยบ่อัน เสียแม่พี่น้องแบบว่ากินทีละขวดกินคาบละขวดละขวดไปจังซี่ล่ะพี่น้องคันขวดใหญ่หลายกินบ่หมดพี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็เลยเฮ็ดใส่ขวดประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กินเทียละแกงแกงเทียละเทียไปจังซี่แหมพี่น้องกินเทียละคาบไปจังซี่ล่ะพี่น้อง คันผู้ใดครอบครัวใหญ่อยากแกงใส่หม้อใหญ่ก็ ใส่2ขวด3ขวดไปล่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องให้มันน่ะ ใหญ่ขึ้นมาได้กินบ่ทันก็ซับออกมาเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเฮ็ดไว้ไปเรื่อยๆพี่น้อง มันจะเริ่มต้นพี่น้องก็ได้เทียละซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้10ขวดพอดีพี่น้อง รอบนี้ได้10ขวดพอดีพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆรอบรุ่นก็สิเอามาเผาพี่น้องเผาเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนก็เอาใส่ถุงหนึ่งไว้พี่น้อง เฮาอยากกินซุปแบบเคี่ยนก็ได้หรือว่าสิอยากซุปแบบหน่อไม้ส้มนี่ก็ได้คือกันพี่น้องเฮ็ดได้หลายเมนูหลายรูปแบบพี่น้องหน่อไม้ก็ได้เฮ็ดได้หลายพี่น้อง หางเสียยายรัตก็เอาไปตัดเอาไปสับมาฝานๆต้มกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วไปจังซั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดได้หลายเมนูเยอะหน่อไม้ก็ได้ เฮ็ดไว้ก็บ่ได้เฮ็ดขายดอกพี่น้องเฮ็ดไว้ถ้ากินล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากเอามาเอาไปแกงพี่น้องหมู่อยู่ในบ้านผู้ใดอยากก็เอาหน่อไม้มากินแกงแหน่ก็เพิ่นก็มาเอาล่ะพี่น้อง ขอหน่อไม้ไปใส่แกงไก่ใส่ซุปใส่นั่นใส่นี่แหน่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มาเอาพี่น้องยายรัตก็ผู้ใดมาเยี่ยมมายามยายรัตก็เอาให้พี่น้องคัน มียายรัตมัดหมี่ก็เอาให้พี่น้อง ก็แล้วแต่สถานการณ์พี่น้อง เฮ็ดไว้ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องมันมีก็เลยเฮ็ดพี่น้อง ก็บ่ค่อยกินปานใดดอกพี่น้องก็โดนๆกินเที่ยล่ะพี่น้องกินหลายๆก็บ่อยากคันมีแท้ๆก็บ่อยากดอกพี่น้องโดนๆคิดอยากเที่ยนึงพี่น้อง ยามมีแนวแกงยามอยากซุปอยากแกงไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อรุ่นยายรัตมันมีก็สิหาถ่ายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง ถ่ายนั่นแหน่ถ่ายนี่แหน่ให้เบิ่งไปเรื่อยจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ